โอเคครับหลังเราขว้างเสร็จแล้วเราก็ตามไปดูนะครับว่า ระยะ ประมาณ หกสิบ ฟุตที่เราขว้างไปเนี่ย โดยใช้ สไตล์ขว้างแบบ hyzer นะครับขว้างโค้งใช้ลมช่วยนะครับ ให้มัน over stable นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามัน ตามเป้าหมายไหมโอเคครับใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ จุดที่ลงนะครับ จุดที่ลงใช้ได้โอเคครับ จุดที่ลงใช้ได้ครับห่างจากธงก็ไม่เกิน ห่างจากธงก็ไม่เกิน สิบสองฟุตนะครับ ห่างจากธงไม่เกินสิบสองฟุตนะครับ ก็โอเคครับใช้ได้ นะครับ เอาฝึกอย่างนี้ให้มันชำนาญแล้วก็ฝึกให้มันเกิดความเคยชินนะครับต่อไปเวลาเราเล่น ดิสกอล์ฟเราจะได้ กะระยะได้กะลมได้รู้จักลมแล้วก็ คาดคะเนลมให้ ให้ถูกต้องกับ จานที่เราจะขว้างนะครับ โอเคนะครับ สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่อง กอล์ฟจานร่อนนะครับติดต่อที่ลุงชาญสอนจานร่อนนะครับ แล้วก็อยากจะให้เด็กๆเล่น ฝึกเล่นจานร่อนก็ติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรผมอยู่ข้างล่างนะครับ โอเคครับแล้วก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับ